โอเคครับผมสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนั่นเองนะครับผมวันนี้เรามีเกมที่มีชื่อว่า Safe Harassment Prison นั่นเองนะครับผมก็คือเป็นเกมที่แนวมีอะไรกันในคุกนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวผมจะมากล่าวเรื่องราวแล้วก็สรุปในเรื่องให้ฟังแล้วกันนั่นเองนะสำหรับตัวเกมนี้เนาะนี่ครับผมเรื่องราวของตัวเกมนี้นะครับผมกล่าวประมาณว่าเป็นโลกที่ เหมือนจะมีด้านของเศรษฐกิจที่ค่อนข้างที่จะยุ่งยากแล้วก็ลำบากนั่นเองเนี่ยทำให้ผู้คนต่างๆเนี่ยมักจะมาก่ออาชญากรรมหรือว่าก่อคดีต่างๆมากมายนั่นเองนะครับเพื่อเอาชีวิตรอดอะไรต่างๆของเขาไปนั่นเองนะครับผมซึ่งระหว่างนั้นเองนะครับก็จะได้มีเรือนจำเรือนจำหนึ่งนั่นเองนะครับเป็นเรือนจำเกี่ยวกับ จับพวกสาวๆเป็นเรือนจำหญิงล้วนนั่นเองนะครับผมในการจับสาวๆเนี่ยมาไว้ในคุกเรือนจำแห่งนี้นั่นเองนะครับเนื่องด้วยเรื่องของอาชญากรที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเนี่ยทำให้ผู้คุมเนี่ยไม่สามารถที่จะ ดูแล นักโทษได้ทั้งหมดนั่นเองนะครับผมทำให้มีผู้ดูแลหรือว่าผู้ที่ดูแลเรือนจำแห่งนี้น้อยลงมากขึ้นเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมทำให้แบบว่า ต้องหาคนมาแทนที่หรือหาคนที่มาช่วยเหลือตรงจุดนี้นั่นเองนะครับผมเขาเลือกที่จะเอาผู้ชายหนึ่งคนก็คือเรานั่นเองนะครับเป็น คนคุม เรือนจำแห่งนี้1คนนั่นเองนะครับมาที่นี่นั่นเองนะครับปกติแล้วเรือนจำหญิงล้วนเนี่ยเขาจะให้แค่ผู้หญิงมาทำนั่นเองนะครับจะไม่ค่อยมีผู้ชายให้มาทำที่นี่ใช่ไหมฮะแต่ว่าตอนนี้มันด้านของการขาดแคลนจำนวนคนที่ค่อนข้างที่จะน้อยนั่นเองนะครับผมเขาเลยต้องเอาผู้ชายมาช่วยนั่นเองนะครับผมซึ่งเราจะได้รับบทตรงนี้นั่นเองในการที่จะมาอยู่เรือนจำหญิงนี้นั่นเองนะครับเราต้องมาตรวจสอบคนเข้าคนออกนั่นเองนะว่าผู้หญิงคนเนี้ย ได้เอาของอะไรเข้ามาในเรือนจำหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ตรวจสอบว่าเธอเนี่ยได้รับคดีอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้นั่นเองนี่ครับประมาณนั้นเป็นคนตรวจสอบคนเข้าคนออกของเรือนจำแห่งนี้นั่นเองนะครับผมเราก็ต้องตรวจสอบทุกซอกทุกมุมของร่างกายว่าเธอแอบซุกซ่อนอะไรก่อนที่จะเข้ามาในเรือนจำหรือเปล่าต้องเช็คถึงส่วนลึกส่วนเว้าทุกอย่างนะครับว่ามีอะไรซุกซ่อนหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งเราก็มีอำนาจในการที่เราสามารถทำอะไรกับสาวก็ได้นั่นเองนะครับผมเพราะมันจะมีด้านของเกรดของ ความสำนึกผิดอยู่นั่นเองครับบางคนก็คืออาจจะเข้ามาแล้วไม่รู้สึกสำนึกผิดไม่รู้สึกเกรงกลัวเลยนะครับรู้สึกซ่าเนี่ยก็แค่คุกละวะอะไรอย่างเงี้ยนะครับผมเราสามารถที่จะสั่งสอนแล้วก็มีอะไรกับพวกนางได้เพื่อให้นางรู้สึกเข็ดหลาบแล้วก็รู้สึกกลัวนั่นเองนะครับผมซึ่งเราก็สามารถทำทุกอย่างได้หมดเลยเพราะเราเป็นผู้คุมของที่นี่นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งตัวเกมนี้เป็นเกม5พิกเซลนั่นเองนะครับใครสนใจลองเล่นเนี่ยโหลดที่ Twitter ไปที่ Discord ได้เลยเนาะเป็นไฟล์ APK ติดตั้งเล่นได้เลยนั่นเองนะครับ ขนาดไฟล์เกมตัวนี้อยู่ที่ประมาณ75 เมกนั่นเองนะครับผมบางที่ไม่เยอะสำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับแต่ว่า ใครที่เล่นบน APK มันแล้วเนี่ยอาจจะยังไม่ค่อยถนัดหรือว่าอยากจะเล่นบน Joiplay เนี่ยก็สามารถเอาของ PC เนี่ยนะครับผมเอาไฟล์ PC เนี่ยไปติดตั้งลง Joiplay ได้นั่นเองนะครับคือโหลดของ PC มาแล้วก็เอาไปติดตั้งบน Joiplay ได้เลยนั่นเองครับผมหรือใครที่ไม่อยากจะไม่สะดวกเรื่องล่างของการเล่นบน Joiplay อะไรเงี้ยก็สามารถเอาไฟล์ Android ไปก็ได้นะเป็นไฟล์ APK ติดตั้งได้เลยนั่นเองสามารถเลือกได้2อย่างสำหรับใครที่เล่นบนมือถือนั่นเองนะครับส่วนใครเล่นบนคอมก็คือแตกไฟล์ได้เลยปกติลืมบอกไปนะครับด้านของ คนที่เล่นบน APK หรือว่าใครที่อยากเล่นบน Android นี่ครับผมมันจะเป็นภาษาของสเปนเนาะมันไม่ได้เป็นภาษาอังกฤษแบบจ๋าเลยนั่นเองนะครับเป็นภาษาของสเปนนั่นเองนะครับใครอยากเล่นบน Android หรือ APK เนี่ยก็คือ มันจะเป็นภาษาสเปน แล้วก็ให้ใช้แอปแปลภาษาจะตั้งคำอธิบายเนี่ยให้เปลี่ยนเป็นภาษาสเปนเป็นภาษาไทยอะไรอย่างงี้เนาะถ้าใครใช้แอปแปลภาษานั่นเองนะครับหรือถ้าใครคิดว่ามันลำบากอะไรเงี้ยไม่อยากจะเล่นภาษาสเปน แต่อยากเล่นภาษาอังกฤษแทนเนี่ยก็สามารถโหลดของ PC เนี่ยผมไปโหลด PC มาแล้วก็เล่นของ joiplay ได้นั่นเองนะครับใช้ joiplay แล้วก็ เล่นของตัว PC ได้นั่นเองนะครับ PC ก็คือเป็นไฟล์แบบที่ผมนำเสนอในคลิปนี้เลยนั่นเองนะครับหน้าของภาษาอังกฤษตามนี้เลยนั่นเองนะครับผมใครจะได้แบบตามคลิปวิดีโอเลยก็คือโหลดของ PC มาแล้วก็ใส่ใน joiplay ก็สามารถเล่นได้เลยนั่นเองนะครับหรือใครที่ไม่ได้มีปัญหาอะไรสามารถรับได้ก็โหลดของ APK มาก็ได้นั่นเองนะครับผมแต่เป็นภาษาของสเปนนั่นเองนะครับซึ่งตัวเกมนี้เป็น มีแค่ซับของภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมเพราะตัวเกมยังไม่มีแปลไทยออกมานั่นเองนะครับโอเคพูดถึงเรื่องย่อและรายละเอียดของตัวเกมพอสมควรแล้วเดี๋ยวเราตัดภาพให้ดูในเกมแล้วกันว่าตัวเกมจะเป็นประมาณไหนแล้วกันนั่นเองนะครับแล้วของ option ก็ปรับดูได้ด้านของเสียงเลยนะถ้ามันดังเกินไปนั่นเองนะครับอันแรกก็คือเป็นด้านเสียงทั้งหมดนี่ครับจะปรับทีเดียวให้มันลดลงเลยก็ได้หรือว่าจะปรับแบบว่าทีละอันก็ได้ไหน BGM อะไรเงี้ยก็ลองปรับดูแล้วกันเนาะนั่นเองนะครับผมโอเคแล้วก็สามารถกด New Game ได้เลยนั่นเองนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูด้านของ tutorial ก่อนแล้วกันนั่นเองนะครับ tutorial ที่ผมดูหมดแล้วเดี๋ยวผมจะอธิบายสั้นๆให้ฟังแล้วกันเนาะว่าตัวเกมมีอะไรบ้างนั่นเองเนี่ยวันนี้จะเป็นผู้คุมหรือเป็นหัวหน้าเราที่เขามาแบบว่ามาสอนเราว่าเราต้องทำอะไรบ้างในคุกแห่งนี้นั่นเองนะครับผม โอเคอันนี้ก็เดี๋ยวจะอธิบายง่ายๆนะครับตรงด้านซ้ายบนตรงนี้นะครับผมจะเป็นข้อความสีแดงเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นเลเวลของตัวละครเรานะครับแล้วก็เงินของเราในการที่เราสามารถเอาไปซื้อขายต่างๆได้นั่นเองนะครับซึ่งปกติเขาบอกว่าสามารถซื้อขายได้เฉพาะวันพฤหัสกับวันอาทิตย์นั่นเองนี่ครับผมประมาณนั้นซึ่งวันของอันนี้ก็จะเป็นผมไม่แน่ใจว่าตัวเกมมันแปลได้หมดละเอียดไหมเพราะอันนี้คือเขาไม่ได้แปลละเอียดยิบทั้งหมดนั่นเองนะครับผมโอเคตรงนี้จะมีด้านของอ๋อเรียงตามลำดับอันนี้ครับผมสีฟ้าคือวัน จันทร์ใช่ไหมจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์นี่ครับผมเรียงตามสีเลยเนาะนี่ครับ แต่จริงๆแล้วก็จริงๆมันก็นั่นแหละครับเรียงตามลำดับไปเนาะจันทร์ถึงอาทิตย์นั่นเองครับไล่ลงมาวันพฤหัสกับวันอาทิตย์จะมีร้านค้าเข้ามานะครับตอนที่เขาบอกเนาะก็สามารถน่าจะซื้อของอะไรพวกนี้ได้ซึ่งเขาบอกว่าถ้าเราสามารถจับสาวๆได้ทำให้สาวๆเนี่ยสำนึกผิดได้เยอะเนี่ยนะครับผมเขาก็จะให้เงินที่เยอะขึ้นด้วยตามค่าเงินของเรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นนั่นเองครับพยายามที่จะทำให้สาวๆสำนึกผิดเยอะๆแล้วกันนั่นเองนะครับ ประมาณนั้นเนาะตรงนี้ก็มีแค่ด้านของเงินแล้วก็จำนวนวันนั่นเองนะครับส่วนสมบัติตรงนี้นั่นเองนะครับเห็นด้านขวาไหมจะมีคำเป็นหลอดอยู่เนาะแล้วก็เขียนว่า 0% นั่นเองครับอันนี้คือเป็นหลอดค่าความสำนึกผิดนั่นเองนะครับผมก็คือสาวๆแต่ละคนที่เข้ามาเนี่ยต้องดูหลอดตรงนี้ว่านางมีความรู้สึกผิดมากแค่ไหนเราต้องทำให้ค่าความรู้สึกผิดเนี่ยถึง 100% นั่นเองนะครับผมเพื่อให้นางรู้สึกสำนึกผิดและเราจะได้โบนัสแล้วก็เงินที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเค ส่วนต่อมาจะเป็นการกระทำต่างๆกับสาวๆนั่นเองนะครับตรงนี้หน้า tutorial อาจจะเป็นภาษาญี่ปุ่นอยู่แต่พอเข้ามาในเกมมันจะเป็น ข้อความภาษาอังกฤษนั่นเองนะครับผมโอเค อันนี้เขาถามว่าเข้าใจไหมก็ตอบเข้าใจไปนั่นเองนะครับอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นเลยมีแค่นั้นนะครับการสอนเบื้องต้น ต่อมาอันนี้เป็นการกระทำต่างๆเนี่ยอันนี้ choice แรกกรอบไม่แน่ใจทุกคนเห็นหรือเปล่าแต่เป็นกรอบอันแรกสีเทาๆวันนี้ อันนี้เป็นการเรียกนักโทษเข้ามานั่นเองครับเหมือนเรียกนักโทษให้เข้ามาสอบปากคำกับเรานั่นเองนะครับผมประมาณนั้นซึ่งเราก็สามารถเรียกแล้วก็อ่านประวัติจากเขาได้ว่าเขาชื่ออะไรสัดส่วนเท่าไหร่กระทำความผิดอะไรมาบ้างอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับส่วนต่อมานี่ครับผมอันนี้ก็เป็นการถ่ายรูปนั่นเองนะครับเมื่อเราเรียกเข้ามาเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ถ่ายรูปนั่นเองนะครับว่ารูปร่างตัวเธอเนี่ยตรงกับเอกสารที่แนบมาหรือเปล่านั่นเองนะครับผมประมาณนั้นก็สามารถกดถ่ายรูปตรงนี้ได้นั่นเองนะครับส่วนต่อมาตรงนี้นะครับผมจะเป็น choice ของการสนทนาหรือการพูดคุยนี่ครับเราสามารถพูดคุยกับนักโทษได้นั่นเองนะครับเผื่อพวกเขาเนี่ย จะสารภาพความจริงออกมาบ้าง หรือไม่ก็อาจจะมีเรื่องอัดในใจอะไรบางอย่างนะเราก็สามารถพูดคุยถามชื่อเธอได้หรืออะไรละเอียดต่างๆกับเธอได้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้นส่วนต่อมาอันต่อมานะครับก็คืออันนี้เป็นการ เรียกว่าอะไรนะ เป็นการตรวจสอบร่างกายนะครับ อันนี้เราสามารถตรวจสอบได้ว่าเธอแอบซุกซ่อนอะไรไว้หรือเปล่าภายใต้เสื้อผ้านี่เนี่ยเราก็สามารถ ถอดเสื้อผ้าบางส่วน แล้วก็สามารถตรวจสอบทุกซอกทุกมุมได้นั่นเองหรือไม่ก็จับตรวจตรงนู้นตรงนี้อะไรอย่างนี้ได้ตามอิสระนั่นเองนะครับผมเป็นการตรวจสอบร่างกายของเธอนั่นเองนะครับผมแต่ตรงนี้ยังไม่สามารถ ใช้ดาบแทงได้นั่นเองนะครับผมอันนี้โอเคสุดต่อมาอันที่3นะครับก็จะเป็นด้านของการสอบสวนนั่นเองนะครับผมอันนี้ก็เป็นการเราจะจับเธอมามัดไว้นั่นเองนะครับแล้วเราก็สามารถ ทำอะไรต่างๆกับร่างกายเธอได้แล้วนั่นเองนะครับเป็นการทุบตีบ้างหรือว่าเป็นการแบบว่าอะไรต่างๆนั่นเองนะครับผมเป็นการทารุณกรรมมากกว่าอันนี้นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น เมื่อทำตรงนี้เสร็จแล้วเนี่ยอันต่อไปสุดท้ายที่ผมเซ็นเซอร์ไว้นี่เองนะครับอันนี้คือเป็นการที่เรา มีเรื่องอย่างว่ากับเธอนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น ซึ่งเราก็สามารถทำฉากเฮดกับเธอได้ตรงนี้นั่นเองนะครับผมเราสามารถสอดใส่กับเธอได้เต็มที่ตรงนี้เลยนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเค ก็จะจบด้านของการกระทำประมาณนี้น่าจะประมาณนี้นั่นเองนะครับผมโอเคส่วนต่อมาอันนี้เนี่ยเมื่อเรา มีอะไรกับเธอเสร็จแล้วใช่ไหมครับเราก็ต้องเลือกด้านขวานี้นะครับบนข้างปุ่ม save ตรงนี้นี่เองครับจะเขียนเป็นคำว่าคุกนั่นเองนะครับผมเราสามารถเมื่อเรามีอะไรกับเธอเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยแล้วเธอเป็นภัยจริงๆเราก็สามารถเอาเธอเข้าคุกได้เลยนั่นเองนะครับผมซึ่งทุกคนที่เข้ามาในเรือนจำตรงเนี้ยทุกคนต้องเข้าคุกอยู่แล้วนั่นเองครับเราไม่สามารถปล่อยใครคนไหนไปได้เลยนั่นเองนะครับตัวเกมบังคับให้เราจับเข้าคุกอยู่แล้วนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเค อันนี้ก็ตอบไปว่าโอเคนั่นเองนะครับผมส่วนต่อมานี่ครับผมอันนี้จะเป็นคำสั่งด้านซ้ายล่างอันนี้เนาะเป็นคำสั่งย้อนกลับนั่นเองครับเหมือนแบบเราแบบว่าเข้าหน้าไหนไปสมมติเราไปเข้าหน้าการกระทำความรุนแรงอะไรเงี้ยเราก็สามารถกดตรงนี้เพื่อกลับมาได้ เป็นการแบบกด back กลับมานั่นเองครับผมอันนี้ไม่มีอะไรมากส่วนต่อมาอันนี้ตรงกลางตรงนี้อันนี้คือเป็นการตรวจสอบคนที่อยู่ในคุกนั่นเองนะว่าพวกนางเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยหรือแม้เราอาจจะสามารถไปเล่นสนุกกับพวกเธอต่อในคุกได้อีกนั่นเองนะครับเพราะสาวแต่ละคนที่เข้ามาในคุกเนี่ยก็จะสุ่มไปเรื่อยๆเรื่อยๆนั่นเองนะครับผมประมาณนั้นโอเค ส่วนต่อมานะครับก็จะเป็นเรื่องของการเซฟอันนี้เป็นการเซฟเกมต้องสิ่งแดงนี้เราก็สามารถกดเซฟเกมได้แล้วก็ค่อยกลับมาเล่นได้ทุกเมื่อเลยนี่เองนะครับผมประมาณนั้นส่วนมาเล่นเป็นเรื่องของฟันเฟืองเนาะอันนี้คือสามารถกลับไปที่หน้าล็อบบี้ได้หรือไม่ก็เป่าเสียงเพลงอะไรเพลงได้ปกตินี่ครับผม โอเคเรื่องของตัวเกมก็เป็นประมาณนี้ไม่น่ามีอะไรแล้วนะครับผมมาอ่ะเห็นไหมเขาจะเป็นเรื่องของภาษาอังกฤษโผล่มาแล้วนี่เองครับไหนดูซิเราจะทำยังไงกันบ้างอันดับแรก call ก่อนนี่เองนะครับเป็นการเรียกให้เธอเข้ามาข้างในนะครับผมแต่หน้าของร้านค้าผมยังไม่เคยเห็นเนาะ เดี๋ยวดูซิคนนี้ชื่ออะไรนะครับผมตัวละครก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆด้วยเนาะคนนี้นี่ครับ ใครไม่เก่งภาษาอังกฤษก็สามารถใช้แปลภาษาจะได้คำอธิบายได้นะครับผมประวัติโดยย่อเนี่ยชื่อว่ายูซึฮะนี่ครับผมอายุ 28 ปีนี่ครับผมบุคลิกภาพเป็นสาวโดดเดี่ยวเนาะน่าจะไม่มีแฟนหรือเปล่านะฮะ สัดส่วนก็ตามนี้เลยได้เองนะครับผมแล้วก็การเรียกร้องสิทธิ์นี่ครับผมข้อกล่าวหาคือฉ้อโกงนั่นเองนะครับโอ้โกงคนอื่นมานั่นเองนะครับผู้ต้องขังหมายเลข 443นะครับผม คุกนางล้านนะครับดูเขียนนะครับผมโอเคอ่ะแล้วเราก็เรียก ไงต่อนี่ครับโผล่มาแล้วนะครับเป็นผู้หญิงผมขาวด้วยนะตาฟ้านะครับผม โอเคอันนี้คือด้านหลังเธอก็จะเป็นการผูก ประแจไว้นั่นเองนะครับอ่ะกดถ่ายรูปนะครับ อันนี้นะครับ ID คือ 443นะครับผมเนมชื่อว่ายูซึฮะนั่นเองนะครับผมเรียบร้อยอ่ะต่อไปเรามาพูดคุยกับเธอนะครับผม ไหนดูซิเธอจะว่าไงบ้างนะครับ อันนี้เธอก็จะบอกว่า ฉันชื่อของฉันก็คือยูซุฮะนะเองนะครับผมแล้วเราสามารถคุยได้ต่อเรื่อยๆนะเราคุยได้แค่ไหนก็ได้และเองนะครับผม โอเคหรือว่าเราจะทำการตรวจสอบร่างกายเลยก็ได้นี่เองนะครับแต่ขอคุยอีกนิดนึงแล้วกันอันนี้คือเห็นไหมหน้าของความรู้สึกผิดของเธอคืออยู่ที่ประมาณ 40% นั่นเองนะครับอันนี้เธอรู้สึกผิดนิดนึงนั่นเองนะครับผมเราก็ต้องพยายามทำให้ค่าเป็น100นั่นเองนะครับเพื่อเราสามารถอัพเลเวลของงานของเราเนี่ยไปได้อีกขั้นหนึ่งนั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเคนี่เธอบอกว่า ฉันจะทำยังไงต่อดีล่ะคะ อยู่เฉยๆนะฮะคุยได้อีกไหมหรือยังเป็นประโยคเดิม นี่ครับถ้ามันถึงขีดจำกัดประโยคจะอยู่ที่เดิมนี่ครับฉันรู้สึกเหงา ช่วงบนมากเลยนะฮะอะไรไม่รู้นะครับมาเรามาเริ่มทำตรวจสอบร่างกายดีกว่า นี่คือเราสามารถตรวจสอบร่างกายได้ด้วยการที่เราสามารถเอาเสื้อข้างบนออกก็ได้เอาส่วนล่างของเธอออกก็ได้หรือว่าจะทำการจูบเธอก็ได้หรือจะตรวจสอบด้านหน้าด้านหลังอะไรอย่างนี้เราก็สามารถพลิกได้นั่นเองนะครับแม้ด้านหลังก็จะมี กุญแจมือในการมัดเธออยู่นี่เองครับเบอร์ก็เลขข้างหลังทั้ง443นั่นเองนะครับผมประมาณนั้น โอเคฉากต่อไปนี้ผมก็อาจจะให้ดูไม่ได้แล้วเนาะนี่เองนะครับเป็นฉากที่เราต้องตรวจสอบร่างกายของเธอนี่เองนะครับ คนที่มาแปลกคนที่มีผ้าปิดปากด้วยนะครับไม่รู้เพราะอะไรนะครับผมแล้วก็มีอัลบั้มมากเลยนี่เองนะครับโอเคตอนนี้ก็เหลืออีกแค่ไม่กี่วันแล้วก็นี่นะครับเมื่อเราสามารถทำให้พวก จำเลยคุกเนี่ยเข้ามา3คนใช่ไหมฮะถ้าเราทำให้3คนนั้นน่ะถึงความรู้สึกกลัวเนี่ยหรือความสำนึกผิดเนี่ยถึง 100% เนี่ยนะครับทั้ง3คนเนี่ยเราจะได้ท่าใหม่ๆปลดล็อกเข้ามาด้วยนั่นเองนะครับเพราะงั้นคือถ้ายิ่งเราเยอะขึ้นเนี่ยเราก็จะยิ่งได้ท่าปลดล็อกใหม่มากขึ้นด้วยนั่นเองครับผมก็อย่าลืม ทำค่าความ รู้สึกผิดให้เยอะๆแล้วกันนั่นเองนะฮะ ไหนดูซิอยากรู้ว่าเธอเป็นใครทำไมถึงแบบว่าโอ้โหค่าความกลัวไม่มีเลย 14% เองนี่ฮะ โอเคไหนดูซิว่าพฤหัสมีอะไรบ้าง วันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ100 100ครบทุกคนเลยโอเคได้มา 1,500 นี่เองครับ โอเค EP บวกเพิ่มขึ้นโอเคสวยฮะ นี่ไงพฤหัสมาแล้วนะครับด้านของร้านค้านะครับโอ้โหและพื้นหลังคืออะไรวะน่ะ <laughs> ให้ดูได้หรือเปล่าน่าจะให้ดูไม่ได้นะครับผมแม้จะเป็นภาพพิกเซลแต่ก็อันตรายชิบเป๋ง โอเคยินดีต้อนรับน้องใหม่ยินดีต้อนรับสู่ร้านค้าในเรือนจำแห่งนี้ ครับผมพี่ โอ้โหแล้วเขาไม่ได้แปลตัวคำสั่งพวกนี้ด้วยนี่เองครับผมโอเคของต่างๆก็ตามนี้เลยนี่เองครับราคา 500G บ้าง 1,000 1,500 โอ้โหราคามันเอาขึ้นมาเรื่อยๆเนาะ ดูส่วนใหญ่จะเป็นด้านของโรเตอร์ไม่ก็ เครื่องช่วยหรือของเล่นผู้ใหญ่ซะมากกว่านั่นเองครับ แต่ถ้าใครมีด้านของด้านล่างอันนี้พิเศษหน่อยนะครับผมด้านล่างอันนี้ราคามัน 8,500 เนาะ อันนี้เขียนเป็นว่าวิดีโอความลับของครูฝึกนะครับผมกับอันข้างล่างคือวิดีโอความลับของผู้สอน ก็เหมือนเป็น ฉากเฮดของพวกผู้คุมอะไรอย่างนี้สาวๆที่แบบเขามานั่งขายของเนี่ยหรือว่าอาจารย์ที่ผู้คุมก็น่าเป็น คนผมแดงปะนะครับผมน่าจะเป็นแบบวิดีโอฉากเฮดอะไรอย่างนี้เองนะครับผมประมาณนั้น ส่วนที่เหลือก็น่าจะเป็นด้านของของเล่นผู้ใหญ่หมดเลยนี่เองนะครับผมประมาณนั้นใครอยากที่จะได้ฉากเฮดใหม่ๆก็ เก็บให้ถึง 8,500 แล้วกันนั่นเองนะครับผมตอนนี้ผมก็มีอุ้ยมีอยู่ 5,000 พอดี แต่ไม่ถึง 8,000 เสียดายมากนะครับผมโอเคก็เอาเป็นว่าวันนี้แล้วกันนั่นเองนะครับผมอ่ะซื้อนี้มาแล้วกันนะ โอเคชัวร์ไหมแน่นอน เหลือ62คนแล้วขอบคุณมากนะครับอ่ะมีแค่นี้แหละ ไว้เจอกันใหม่ โอเคประมาณนี้นั่นเองครับผมโอเคที่เหลือก็เป็นการเล่นปกติทั่วไปวนลูปไปเรื่อยๆนั่นเองครับผมโอเคใครอยากลองตัวเกมนี้โหลดที่ Twitter ไม่ก็ที่ Discord ได้เลยนั่นเองนะครับเกมที่ 490 นั่นเองเลยครับผมเล่นทั้ง PC แล้วก็ Android เลยนั่นเองนะครับขนาดไฟล์เกมนี้ที่ประมาณ75 เมกนั่นเองนะครับผมพื้นที่ไม่เยอะเนาะนั่นเองนะครับเป็นเกมภาพพิเศษแบบนี้เลยนั่นเองนะครับผมเป็นแนวภาพเคลื่อนไหวอะไรอย่างนี้นั่นเองนะครับผมใครลองสัมผัสอยากลองเล่นดูอยากดูว่าตัวเกมมีสาวอะไรบ้างนะครับผมเดี๋ยวจะดูฉากลับอะไรต่างๆก็ลองเล่นดูได้สำหรับเกมนี้นั่นเองนะครับผมโอเคงั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะสำหรับวันนี้ด้วยกันนั่นเองนะครับใครชอบวิดีโอนี้ยังไงก็ฝากกดคนหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจผมด้วยนั่นเองนะครับวิดีโอหน้าเป็นอะไรต่อไปเราตามรับชมได้เลยไว้เจอกันใหม่เกมหน้าสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนบ๊ายบายนะครับ
ลุกขึ้นมาอีกครั้งสู้อีกสักคราต่อให้ล้มอีกสักเท่าไหร่แม้โลกใบนี้ไม่เคยเมตตากับใครก็ลุยเข้าไปเพราะฉันได้เรียนรู้สิ่งที่สำคัญสำหรับฉันคือเธอเท่านั้นช่วยรออีกไม่นานเรื่องราวต้องเปลี่ยนไป